อ่ะถือ
อืม
ส่อง ส่องว่าผมแกะมันจะเป็นยังไง
กรรไกรตัด วิดีโอมันจะยาวขนาดนั้นเหรอ ก็ทำเร็วๆเอาตัว
ก็แพ็คมาแน่นหนาเนาะ
โอ้ย ยาวปานนั้นมันไม่อยู่ยาวปานนั้นดอกวิดีโอแม่ อืม
มีถุงมีถุง
ถ่ายยายถ่ายยาวกว่านี้มาตัดออกแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ปอกหนึ่ง อันนี้คือตัวดาบ ไม่มีคมหรอกมันเป็นมันเป็นศิลปะ
เอาก็เอาออกจากปอกสิไม่เอาออกใช่ไหม
ไม่เอาออก
ไว้
เอาออกก็ได้ครับ สวยงาม
ใช่ตามนั้นไหม
โอเคสมบูรณ์สมบูรณ์กดปิดได้ปิดวิดีโอได้